สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะเอาการ์ดจอที่ลูกค้าซื้อมาจากญี่ปุ่นมา present นำเสนอนะครับ ก็คือเอามาให้ดูโดยรวมนะครับ แล้วก็เอามารีวิวประมาณว่า งานมันจะซ่อมได้หรือเปล่านะครับ ก็คือเป็นงานที่เป็นการ์ดจอที่ลูกค้าซื้อมาจากญี่ปุ่นนะครับ ก็มีภาพก่อนพังและหลังพังมาให้เราดูนะครับ อันนี้ก็คือเป็นการ์ดจอ ZOTAC Gaming GeForce RTX 3090 นะครับผมเป็น 24 จิกนะโคตรแรงนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการ์ดจอ อันนี้ก็คือสภาพไหม้นะครับ ที่เขาส่งมาให้ดูนี่เขาส่งมาให้ดูอย่างนี้เลยนะครับผม แล้วก็จะมีภาพแบบอันนี้เป็นภาพการ์ดจอที่ปกตินะที่ไม่ได้ไหม้ไม่ได้ช็อตอะไรนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการ์ดจอของการ์ดจอปัจจุบันนะครับ ก็มีภาพแบบนี้เลย ลูกค้านี่ค่อนข้างจะละเอียดมากเลยนะครับนี่ก็คือเขาก็จะบอกมานะครับว่า capacitor C43U 33 C43U แล้วก็ 330 16 โวลต์ไหม้แล้วก็หายไป 1 ตัว แล้วก็มี ECZ 12560 6.3 โวลต์หายไปอีก 1 ตัวนะครับ แล้วก็ R22 1 ตัว IC หาย 1 ตัวนะครับ ก็ มันไม่ได้ ค่อนข้างจะละเอียดนะครับ แล้วก็มีกระดาษนำเสนอมาให้เราดูด้วย ค่อนข้างจะโอเคเลย โอเคนะครับ อันนี้เราก็รื้อ cover มาหมดแล้วนะครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลางานซ่อมนะครับ และก็ไม่เสียเวลาในการนำเสนอที่เราจะโม้ด้วยนะครับผม โอเค การ์ดจอตัวนี้เรารื้อมา เขาเรียกว่าเรารื้อเกือบหมดแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็น RTX ของเขาเลยนะครับ การ์ดจอของเขานี่ก็ยังรื้อไม่หมดแล้วครับเนี่ยทำไมตรงนี้ยังติดอยู่ โอเคหมดแล้วเนาะมันติดซิลิโคนนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาดูนะครับว่า เขาเรียกว่ามาวิเคราะห์อาการการเสียแล้วแนวทางการซ่อมนะครับ ว่ามันจะไปต่อหรือว่ามันจะพอแค่นี้นะครับ จากที่เราดูนะครับก็คือจะมีถ้าดูจากอุปกรณ์ตัวอะไหล่ของเขานะครับ ก็จะมีตัว IC ที่เป็นชุดสัญญาณไฟนะครับ CPU ก็คือหายไปนะครับ คือหายไปก็คือตัวนี้ ก็จากที่เราดูจากลายปริ้นนะครับ ก็บอกได้เลยนะครับ <laughs> ก็ไม่ต้องทำต่อนะครับ ไม่ต้องทำต่อ เพราะว่า มันน่าจะไปต่อไม่ได้นะครับแต่เดี๋ยวเราจะมาลองดูนะครับ ว่าทำไมถึงไปต่อไม่ได้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราลองมาเคลียร์เรื่องความสะอาดกันให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ ว่า ที่มันไปต่อไม่ได้นะครับ เพราะว่าลายพวกนี้ครับ มันเป็นลายขนาดมันช็อตหนักขนาดที่ไหม้ได้ขนาดนี้ก็ถือว่าค่อนข้างจะโหดไปหน่อยนะครับ ค่อนข้างจะโหด แล้วก็ไม่รุนแรงนะครับ จากที่เราดูมองจากลายปริ้นนะครับ ก็คือลายวงจรเนี่ยมันไหม้ไปหมดแล้วนะครับ ก็คือมันไม่คุ้มกับการทำนะครับ ก็คือโดยรวมแล้วก็คือทำไม่ได้แหละ เพราะว่าพวกนี้มันจะมี มันก็กล้องอยู่นี่นะครับ มันก็จะมีพวกลายวงจรนะครับ เป็นลายขา IC พันอะไรประมาณนี้ที่จะมาเข้ากับชุดพันชุดหลังอ้าว มันไหม้มายันข้างหลังนะครับ อันนี้ก็ <laughs> มาดูข้างหลังนี้ก็บอกเลยนะครับ ไม่ต้องทำต่อนะครับ มันทำยากนะครับ มันไหม้ขนาดนี้นะครับ เขาขายมาเป็นซากเรียบร้อยแล้วเนาะเราไปซื้อมาก็คิดว่าถ้าเราไม่ได้รื้อภายในดูนะครับ ก็ ขายมามันก็ดูเหมือนจะถ้าเกิดทำได้ก็ดีนะทำได้ก็คุ้มนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นอาการเคสนี้นะครับ มันทำไม่ได้นะครับ มันจะไหม้ค่อนข้างหนักนะครับ อันนี้ยังไม่ต้องวัดก็รู้นะครับงั้นเดี๋ยวเรามาลองวัดวงจรดูคร่าวๆดูนะครับ ว่าถ้าเกิดว่าเราวัดดูคร่าวๆเนี่ยตัวชิปของเขาเนี่ยมันไปต่อได้หรือเปล่าเนาะโอเค เราก็จะมาดูเรื่องตัวชิปก่อนแล้วกันนะครับ ว่าอะไรที่มันจะไปต่อได้และอะไรไปต่อไม่ได้นะครับ โอเค ก็แต่ถ้าพูดถึงเรื่องบอร์ดเนี่ยก็บอกได้เลยนะครับ มันไปต่อไม่ไหวจริงๆนะครับ ก็อันนี้ทำคลิปไว้นำเสนอให้ลูกค้าที่ ส่งมาให้ดูนะครับ จะได้เห็นนะครับว่างานตัวเองเป็นแบบไหนนะครับ ลาย 12 โวลต์ไม่ช็อตนะครับ 1 2 3 4เทียบกาวก่อนนะครับประเด็นก็คือเทียบกาวให้ได้ก่อนโอเค ก็ไม่ช็อตนะครับ นี่มันช็อตอยู่นี่ครับ 12 โวลต์ด้านบนนะครับ ตรงหม้อแปลงนี้ก็คือหม้อแปลงนี้นะครับ ส่วนด้านล่างนี่ของเขาไม่ช็อตเหมือนกันนะครับหม้อแปลงนี้ อัน นี้น่าจะเป็นหม้อแปลงอะไร ต่อกันเลยนะครับพอดีเมื่อกี้มีโทรศัพท์เข้านะก็เลยเบรกไปหน่อยหนึ่งโอเคเมื่อกี้เราทำถึงไหนแล้วเนาะก็เทียบจากที่เราวัดนะครับ ก็คือมีลาย 12 โวลต์ที่ มันไปทั้งชุดล่างชุดบนนะครับ ก็คือโดยรวมแล้วเนี่ยมันก็ไม่น่าจะทำอยู่แล้วนะครับ ก็คือทำไปก็ไม่น่าจะรอดนะครับ แต่เราจะมาดูนะครับว่าการ์ดจอตัวนี้ ถ้าเกิดว่าเราจะพอทำอะไรกับมันได้บ้างนะครับ ถ้าเจ้าของซื้อมาแล้วก็พลาดไปแล้วนะครับ ก็มีหม้อแปลงนี่คือ อันนี้หม้อแปลงก็คือจะเป็นพวกขดลวดนะครับเขาเรียกว่าเป็นหม้อแปลงลดแรงดันหรืออะไรสักอย่างแล้วก็คือประมาณว่า มันมีรอบของมันนะครับ เหมือนมอเตอร์ทั่วไปเนี่ยนะครับ ที่มีรอบของการวนของรอบก็อธิบายไม่ถูกกันไม่รู้จะโม้ยังไง อันนี้ก็ไปศึกษาตัวเองแล้วกันนะครับ อันนี้ไม่รู้จริงๆนะครับ ไม่รู้จะอธิบายเป็นคำพูดยังไง เพราะว่าเราไม่รู้เรื่องถึงขดลวดนะครับ ไม่มีความรู้ถึงขนาดนั้น โอเคนะครับ การ์ดจอตัวนี้ก็ดูจากภาพรวมเนี่ยมันไปต่อไม่ได้นะครับ ก็ดูมาดูจากตัวชิปนะครับ ว่าชิปมันพอจะไปไหวไหม ก็ขนาดลายแรมก็ยังช็อตเลยนะครับ มันช็อตไม่เหลือซากนะครับช็อตไม่เหลือซากเลย ลายแรมก็ไม่เหลือเหมือนกันนะครับ ลายแรมนี้ก็ไปเหมือนกันนะครับ จากที่ดูจากวงจรเนี่ยอาจจะที่ช็อตนี่น่าจะเป็นของแรมด้วยซ้ำนะครับ น่าจะเป็นของแรมถ้าดูจากวงจรคร่าวๆเนาะถ้าดูจากวงจรคร่าวๆเนี่ยผมว่ามันเป็นไฟเลี้ยงของแรมนะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าไฟแรมช็อตเนี่ยถ้าเกิดแรมช็อตนะครับ มันจะมี2อย่างนะครับ คือไม่ตัว GPU ช็อตนะครับไม่หรือไม่ก็ตัวแรมช็อตนะครับ ส่วนชิปตัวนี้นะครับก็เป็น GA 102-300-A1 นะครับ ถ้าชิปไม่พังนี้ก็น่าจะแรงน่าดูนะครับ โอเคงั้นก็ถ้าเกิดว่าเราไปต่อยากแล้วเราแรมเนี่ยไปต่อไม่ได้นะครับแรมนี่ไปเรียบร้อยนะครับ ไปสวรรค์ละ <laughs> ก็จากที่วัดข้างๆมันนี้ก็ไม่มีเหลือนะครับก็คือช็อตแน่นอนนะครับช็อตแน่นอนถ้ามันช็อตอย่างนี้การที่จะไปต่อเรื่องแรมเนี่ยไปต่อไม่ได้ครับ แล้วก็มีรอยทำมาค่อนข้างเยอะนะครับตรงนี้ก็มีรอยทำมาแล้วนะครับอันนี้ก็ไหม้ไปที่เรียบร้อยไหม้กระจุยกระจายนะครับส่วนตัวชิปนี่ผมไม่มั่นใจว่าเขาใช้ชิปเดิมๆส่งมาหรือเปล่าหรือว่าเป็นชิปใหม่เพราะว่าดูจากสภาพบอร์ดแล้วนะครับ มันเหมือนมันจะมีคราบฟักนะครับคราบฟักถ้ามีคราบฟักนี่มีความเป็นไปได้สูงนะครับจะมีการทำชิปมาแล้วหรือว่ายกชิปมาแล้ว อันนี้เราก็ไม่รู้นะครับไม่รู้จากดูจากเนื้องานแล้วก็ต้องลุ้นๆนะครับถ้าเกิดว่าเราลุ้นๆแล้วเราต้องมาลุ้นต่ออีกดอกหนึ่งนะครับว่า การ์ดจอตัวนี้เราจะไปต่อหรือเราจะพอขายได้นะครับเราก็ลองมาใช้ตัวช่วยของเราที่เขาเรียกว่ามันก็ เช็คชิปได้ระดับหนึ่งนะครับเช็คชิปได้ระดับหนึ่งระดับไหนก็ไม่รู้นะตามอัธยาภาพอัธยาศัยมั่วไปเลย โอเคนะครับเราก็ จะมาลองดูดวงไฟดูนะครับว่าดวงไฟของเขาเนี่ยมันติดหมดไหมแล้วมันมีแนวโน้มว่ามันจะไปต่อได้หรือเปล่านะครับก็ลองดูนะครับอาจจะมีซื้อมาแล้วก็ขาดทุนแน่นอนนะครับขาดทุนแน่นอนแต่ถ้าเกิดว่าชิปมันขายได้ก็อาจจะขาดทุนน้อยหน่อยนะครับถ้าชิปมันใช้งานได้นะครับ โอเคเราก็ป้อนไฟให้มันนะครับ12 โวลต์นะครับแล้วก็ออนมันไป ปาบ ก็ดวงไฟติดหมดนะครับก็มีอาจจะมีแวบๆบ้างลองดูอีกทีหนึ่งโอเคมีขาดไป1เซลล์นะครับขาดไป1เส้นก็ขาดไป2จุดนะครับถ้ามองไม่รู้มองกันเห็นหรือเปล่านะครับตำแหน่งที่ขาดหายไปก็คือตำแหน่ง B กับ D นะครับ B กับ D นะครับ ก็คือตำแหน่ง B กับ D นะครับ B กับ D ก็โซนนี้เนาะ B กับ D ครับเห็นไหมครับมันจะมีดวงไฟที่ไม่ติดที่ระบบไว้นะครับ ก็ถ้าเป็น B กับ D เนี่ยมันจะเป็นวิ่งลายวงจรเข้ามาทางฝั่งนี้ครับแล้วก็มุดเขาเรียกว่าผ่าน C ด้วยนะครับอ๋อมัน เขาเรียกว่ามันไม่ติดอยู่แล้วนะครับเพราะว่า รู้สึกว่าจะมีตำแหน่งที่มันหายไป1ตำแหน่งนะครับ1ตำแหน่งที่มันหายไปอยู่ก็คือ C นะครับหรืออาจจะหลุดหายอาจที่เรามองไม่เห็นนะครับไอ้ที่ไฟไม่ติดก็คือมันอาจจะเป็นตำแหน่งนี้นะครับตำแหน่งนี้มันมี C ที่มันหายไป1จุดนะ เหมือนที่เราทำคลิปรีวิวไว้นะครับถ้าเกิดว่าเราเอาตัวมันออกไป1ตัวแล้วไฟมันจะหายไป1ดวงนะครับเอาไปออก2ตัวก็จะหายไป2ดวงนะครับ เป๊ะๆนะครับมันมีหายไป2ตัวนะครับก็นี่ครับมีตรงนี้แหว่งไป1ตัวแล้วตรงนี้แหว่งไป1ตัวนะครับถ้าใส่ไปแล้วก็อาจจะใช้ได้นะครับแต่ก็ไฟมันก็ติดนั่นแหละครับก็ต้องไปลุ้นอีกทีหนึ่งนะครับอันนี้ที่ไฟไม่ติดก็มี2ดวงเหมือนตามที่ตัวอะไหล่มันหายไปนะครับ1ตัว2ตัวหายไป2ตัวยังเห็นนะครับกล้องโฟกัสเห็นไหม นี่นะครับที่มันหายไปก็คือมี1ตำแหน่งตำแหน่งนี้กับตำแหน่งนี้ตำแหน่งนี้เหมือนถูกบัดเกียร์ไปนะเพราะว่ามีรอยเงาเงาอันนี้เหมือนหลุดหรือไหม้ออกไปหรือว่ากระแทกการกระแทกหรือหายไปนั่นแหละ โอเค เราก็มา recheck อีกครั้งหนึ่งว่า มันไม่ติดแค่2ดวงใช่ไหม ถ้าไม่ติดแค่2ดวงก็ถือว่า ก็ดีไปนะครับ ชิปก็อาจจะมีลุ้นๆนะครับ การที่มันไม่ติด2ดวงอาจจะเป็นฤกษ์ดีนะครับ คือที่มันไม่ติดก็คือมีตำแหน่ง B กับ D นะครับ ก็คือเป็นตำแหน่งที่ เรามองจากวงจรนะครับ มันมีอะไหล่หายไป2ตัวนะครับ ก็มีความเป็นไปได้สูงนะครับ ที่ตัวนี้การ์ดจอตัวนี้นะครับ 3090 อาจจะยังเขาเรียกว่าชิปอาจจะยังใช้งานได้อยู่เนาะอาจจะยังใช้งานได้อยู่ อันนั้นแล้วแต่บุญแต่กรรมของตัวชิปแล้วกันนะครับ แต่โดยรวมแล้วการ์ดจอตัวนี้ก็ไม่มีอะไรให้ทำนะครับ เป็นการ รีวิวงานการ์ดจอที่ไหม้มาแล้วก็ส่งมาให้เราเช็คนะครับ ว่ามันพอจะทำไหวไหมนะครับ ก็บอกได้คำเดียวนะครับทำไม่ไหวจริงๆนะครับทำไม่ไหวจริงๆ คนที่เขาเก่งมากๆนี่ไม่รู้จะทำไหวหรือเปล่านะครับไหม้ขนาดนี้นะครับไหม้จนลายปีนขาดนะครับ ใครทำได้นี่ต้องบอกว่าโคตรเทพนะครับ โคตรเทพ แต่เรานี่ไม่เทพขนาดนั้นนะครับ เราไม่เก่งขนาดนั้น เราแค่พอทำได้นะครับ แต่การ์ดจอตัวนี้นะครับ เราไม่ไหวจริงๆนะครับเพราะถึงจะตัดลายปริ้นไปนะครับ มันมีการตัดลายวงจรไปด้วยนะครับ แล้วไหนจะเรื่องแรมที่มันช็อตอีกนะครับ ก็ ไม่ไหวนะครับ ไม่ไหว ใครที่ทำได้ก็โคตรเทพอะครับ เรานี้เรียกขั้นเทพได้เลยนะครับ ถ้าเขาทำได้เนี่ย โอเค การ์ดจอตัวนี้ก็มีการรีวิวไว้เพียงแค่นี้แล้วกันนะครับ เป็นส่วนของ 3090 นะครับ โอเค ก็ไว้เจอกับคลิปงานซ่อมในคลิปต่อไปแล้วกันนะครับ คลิปนี้ก็น่าจะเพียงพอเท่านี้แล้วกันนะครับ สวัสดีครับ